เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีของอาการบาดเจ็บนะฮะของนายทหารที่ไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยวันนี้ก็มีภาพของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ไปพร้อมคณะนะครับไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยนะครับท่านผู้ชมครับทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังจากลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีให้กำลังใจ3ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดนะครับ
เป็นยังไงสุขภาพนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ยังมีความ กระเทือนทางจิตใจด้วยตกใจด้วยอะไร
ว่าได้พบกับทหารทั้ง3นายและครอบครัว
ครอบครัวที่อยู่ด้วยก็ support
มีการสอบถามอาการและสุขภาพว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยยังมีอาการตกใจกระทบกระเทือนทางจิตใจนะครับแล้วก็
มากๆนะคะแล้วก็ สายบังคับบัญชาก็ดูแลดีมากๆ
ทางครอบครัวที่อยู่ด้วยให้การสนับสนุนดีมากขณะที่ทางกองทัพนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาก็ดูแลดีมากนะครับแล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยยังมีกำลังใจที่ดีรวมถึงพ่อแม่ของนายทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายที่ทำเพื่อประเทศชาติท่านนายกก็บอกว่าตนเองก็รู้สึกดีใจที่คนรอบข้างเป็นกำลังใจที่สำคัญทำให้ทหารมีกำลังใจที่ดีนะครับและทหารหนึ่งท่านที่เป็นหัวหน้าสามารถที่จะลุกแล้วก็เดินมาให้กำลังใจทหารอีก2นายได้แล้วเอาฟังเสียงนายกแพทองธารหน่อยนะครับ
ตอนแรกก็ไปถามทางสามท่านว่าเป็นยังไงสุขภาพนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ยังมีความเหมือนกระทบกระเทือนทางจิตใจด้วยตกใจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ครอบครัวที่อยู่ด้วยก็ support ดีมากๆนะคะแล้วก็กองทัพเองที่เป็น สายบังคับบัญชาก็ดูแลดีมากๆนะคะทุกคนก็บอกมีกำลังใจที่ดีแล้วก็พ่อแม่ของเขาเองเนี่ยก็พูดว่า รู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายนะคะที่ทำเพื่อประเทศชาตินะคะอันนี้ก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วยที่ว่าคนรอบข้างเป็นกำลังใจที่สำคัญนะคะก็ทำให้นายทหารทั้ง3คนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีแล้วก็มีท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวหน้าใช่ไหมท่านติเนี่ยหัวหน้าเขา เดินลุกขึ้นมาได้แล้วแล้วก็เดินมาให้กำลังใจอีก2ท่านได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้น
ผู้สื่อข่าวนะคะก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทหารเสียขวัญแล้วก็กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะคะซึ่งคุณแพทองธารบอกว่าก็ได้ให้ทาง พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นผู้ตอบคำถามนี้พร้อมกับระบุด้วยบอกว่าไม่ได้อยู่ในหน้าที่ที่จะพูดและการเดินทางลงพื้นที่เป็นการเยี่ยมทหารในครั้งนี้ก็มาในฐานะตัวแทนของคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้กำลังใจทหารทั้ง3นายค่ะส่วนจะมีการพิจารณาเยียวยาอะไรเป็นพิเศษจากเดิมที่มีอยู่แล้วหรือไม่นั้นนะคะทางท่านนายกเองก็หันไปถามท่านบิ๊กเล็กนะคะบอกว่าทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกำลังดูมาตรการทั้งหมดอยู่แล้วเท่าที่ทราบก็ยังมีเรื่องของน้ำที่ยังขาดอยู่ซึ่งตนก็ได้ถามจากทางกองทัพว่าเรื่องเป็นอย่างไรซึ่งทางรัฐบาลรวมไปถึงสสในพื้นที่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนโดยต้องดูเรื่องของความปลอดภัยของทหารซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางด้านผู้บังคับบัญชาจะพิจารณาบอกว่าสามารถที่จะ วัดเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำน้ำไปมอบให้ได้ตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าน้ำบรรจุขวดอาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางกองทัพในการบริหารจัดการเนื่องจากช่วงเช้าเนี่ยไปเยี่ยมทหารแล้วก็ได้รับรู้มาว่าต้องการน้ำเพราะว่าในพื้นที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ
ครับส่วนครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บมีข้อเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมหรือไม่คุณแพทองธารก็บอกว่าไม่มีนะครับแต่ก็มีพลทหารนายหนึ่งที่ภรรยาท้องแล้วก็ได้ลูกชายเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจไปว่าคุณพ่อเก่งมากแล้วก็ขอย้ำว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะครับและรัฐมนตรีทุกคนก็ฝากให้กำลังใจไปด้วยโดยในช่วงเช้านะครับที่คุณแพทองธารเข้าเยี่ยมนายทหารทั้ง3นายได้สอบถามถึงความต้องการว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่ก็ได้รับคำตอบมาว่าอยากได้น้ำเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ